สวัสดีครับผมอาร์มพบกับพวกเรา อีเลียตโต YouTube Channel สำหรับเทรดเดอร์ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตมุมมองของ Cardano USD หรือว่า ADA กันนั่นเองนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมลงอัปเดตมุมมองราคา Cardano ไปนะครับ ก็คือวันที่ 17 ธันวานะครับ ก็ย้อนกันหน่อยนะครับ ก็คือเราเนี่ยนับกันว่า 1 2 cycle เนี่ยจบแล้วนะครับ ในตอนนั้นนะครับก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่า3 cycle เนี่ยจะจบเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งมุมมองล่าสุดคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปเมื่อ 17 ธันวานะครับ ผมก็ได้บอกไว้ว่า 3 เนี่ยควรจะจบได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันทำเป็นคลื่นขยายนะครับของ wave 1เนี่ยเกิน 261.8 มาแล้วนะครับเนี่ยครับเกินมาพอดีนะ 261.8 แล้วตอนนี้นะครับกำลัง retest ลงมาตอนวันที่ 17 นะครับ ผมก็ได้วัดเป้า retest ไว้นะครับ ได้มีเป็นกรอบแดงตรงนี้นะครับ นี่นะกรอบตรงนี้นะ ก็คือ 38.2 อยู่ที่ 0.511 เนี่ยครับมันก็สรุปว่าราคาเนี่ย มันก็วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาชน ก็ทะลุกรอบแดงลงมาเกือบถึงระดับ 50% นะครับ 0.459 ดอลลาร์เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมองได้ 2 แบบนะครับ ก็คือว่า ABC เนี่ยมันจบตรงนี้เลยเนาะ ABC จบตรงนี้แล้วเป็น 4 เลยนะครับ หรือ ABC แรกอันนี้นะครับ เป็นแค่ A แรกของ 4 นะครับ จะเป็น A B C แล้วเป็น 4 เลย หรือว่าเป็น A B C แรกนะครับ แล้วก็เป็น A B C แล้วก็เป็น B อีก แล้วก็ค่อยเป็น 10 ลงมาทำ wave C ปุ๊บค่อยถึงจะเป็น 4 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็มองได้ 2 มุมมองนะครับ เรามาดูเป้าที่เราบอกว่าตรงนี้เนี่ย A B C จบปุ๊บ แล้วก็เป็น 4 เลยนะครับ เป็น 4 อย่างนี้เลยนะ 4 อันนี้ wave นี้ก็จะเป็น wave primary นะครับA B C 4 จบตรงนี้นะครับ จบได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเกิน 38.2 เกิน 50 มาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ผิดกฎการสลับที่ของ Impulse นะครับ ตรงนี้เป็น ซิกแซกลงมาเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามองแบบนี้ก็จะเป็นแฟตนะครับ A B C เป็นแฟตนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็บอกไปแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นแฟตไม่ก็ triangle หรือไม่ก็ large X wave นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันทำมาอย่างนี้ก็คือเป็นแฟตแล้วนะครับ พอแฟตจบ 4 อย่างนี้เนี่ย เราก็หาเป้าหา wave 5 เลยนะครับ หา wave 5 เนาะแต่เราก็ยังไม่ชัวร์นะครับ C ตรงนี้จบหรือยังนะครับ แต่เราสมมุติว่ามันจบตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามันจบตรงนี้นะ เป้า wave 5 เนี่ย เนื่องจากว่า 3 เนี่ยครับ มันขยายมาเกิน 161.8 นะ ทำเกือบเนี่ยครับ 261.8 มาเนาะ ก็เป้า wave 5 เนี่ย เราก็มีถ้า 5 fail นะครับ ถ้า 5 fail ก็ 38.2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิน high เดิมไปเนี่ยก็คือ 61.8 นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 5 เนี่ยไม่ควรจะเกิน 100%ของ 3 นะครับ ถ้า 3 เป็นคลื่นขยายแล้วเนี่ย นี่นะครับ ไม่เกิน 100%ของ 3 อยู่ที่ 0.909 เนี่ยนะครับ คือถ้าสมมุติว่า 5 มันเกินไปนะครับ เกิน 0.909 ไปเนี่ย แสดงว่าโครงสร้าง wave impulse ตรงนี้ที่เราวิเคราะห์มานะครับ มันผิดไปนะครับ มันอาจจะเป็น small x wave หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ impulse แน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้คือเราหา wave 5 นะครับ wave 5 ในกรณีที่จบแล้วนะครับ 4 จบตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกรณีต่อไปนะครับ ก็คือ wave 4 ยังไม่จบนะครับ Wave 4 ยังไม่จบนะครับ มันจะเป็น กรณีเมื่อกี้นะครับ ก็คือ wave ตรงนี้เป็น intermediate อยู่เนาะ แล้วก็มี A ตรงนี้นะครับ B แล้วก็ C อย่างนี้นะครับ wave นี้จะเป็น primary นะครับ แบบนี้ A B C อ่ะ อย่างนี้นะครับ ก็คือ A B C เป็น A แรกนะครับ เป็น A แรกของ primary นะ แล้วก็จะมี A B C อีกอันหนึ่ง เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ A B C ขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะครับ อีก ขาหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราอ่ะ ก็มองเอาไว้นะครับว่า ขาแรกเนี่ยของ A เนี่ยมันเป็นรหัส 3 นะครับ A B C ลงมาเนี่ย เป็นรหัส 3 นะครับ ซึ่ง รหัส 3 ของ correction เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับ ก็คือ flat หรือไม่ก็ triangle นะครับ ซึ่ง เราก็มองว่ามันเป็น flat ก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่า flat มองง่ายสุดนะครับ flat เนี่ย มัน retest wave B นะครับ เกิน 61.8 ของ A นะครับ ซึ่งมันก็ต้องเกินจุดตรงนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ย จุดตรงนี้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาหน่อย โอ้ไม่เห็นเลย อ่ะ นี่นะครับ 0.598 ตรงนี้เนาะ เนี่ยยังไงก็ต้องเกินนะครับ ถ้าจะเล่น ทำกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ จาก จุดตรงณปัจจุบันเนี่ยถึง 0.598 เมื่อกี้นะครับ ก็คือยังไงก็เกิน 61.8 อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้ามันเป็น triangle เนี่ยมันก็อาจจะ อยู่ปิ่มๆตรงนี้เนาะ triangle เนี่ยมันก็จะเป็น A B C D E อย่างนี้นะครับ แล้วก็จบ 4 อย่างนี้ I A B C ตัวนี้ก็จะไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น triangle เนาะ ซึ่งเราก็มองไว้ว่ามันเป็นแฟลตก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีมุมมองมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ 3 cycle จบแล้ว แล้วก็กำลังทำ4นะครับ ซึ่ง 4 ก็แบ่งได้ 2 อันก็คือ 4 ยังไม่จบนะครับ 4 ยังไม่จบก็จะเป็นแบบนี้นะ A B C แล้วก็กำลังจะขึ้นไป A B C อีกรอบนึงนะครับ ซึ่งมีเป้าอยู่ที่ 61.8 เมื่อกี้เนาะ ตรงประมาณ ประมาณ 0.598 เนี่ยครับ ตรงเส้นตรงนี้ 598 แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ 4 จบแล้วนะครับ 4 จบตรงนี้ 4 จบตรงนี้เนี่ยทำให้ 5 เนี่ย มันขึ้นไปได้ 2 ระดับนะครับ ก็คือ 38.2 ก็คือตรงนี้นะครับ 0.635 แล้วก็อีกระดับหนึ่ง 61.8 อยู่ที่ 0.738 738 นะครับ ดอลลาร์ แล้วก็ไม่ควรเกิน 100% ของ wave 3 นะครับ ก็อยู่ที่ 0.909 นะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมมีมุมมองมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับกำลังใจดีๆในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ